สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องยุคคนต้องสู้เลยครับ วันนี้สิพามาเบิ่งวัวบราห์มัน ลูกผสมครับ F หนึ่ง ครับ สูงร้อยห้าสิบครับ สูงใหญ่เชื่องคือกันครับ ตัวนี้ขาแข็งใหญ่ครับ วัวสาวครับ อายุยี่สิบกว่าเดือนครับ เพิ่นนี่ก็บ่มีตำหนิครับ พร้อมใบครับ ใบ F รอผสมครับ สถานะรอผสมเป็นสัตว์นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสองสี่หกหนึ่งสี่เก้า ครับ ราคาตัวนี้ก็เบาๆครับ ทักมาสอบสอบถามกันเบิงโทรมาคุยกันเบิงครับ ผู้ใดสนใจ อยู่ตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลบ้านหัวดอนครับ อยู่จังหวัดอุบล อย่างอย่างครับโครงสร้างใหญ่ติดกระทบนิดนึงครับ แต่ก็งามบ่ยาวแห้งบ่ครบเครื่องครับ สีนุ่มเครื่องดำขาแข็งใหญ่ครับฉีดยาครบเบิดอะครับผม ใบเอฟก็มีครับพร้อมใบด้วยตัวนี้ เชื่องเชื่องครับ ตายตอนคำแน่นอนพี่น้องเนาะสีมันก็บ่อยากถึงแสงมันไดเนาะครับเนาะ ท้องเพิ่นก็สิอยากร่างเลยครับ ไปสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผม พร้อมส่ง เชื่องเชื่องครับไว้ไหนจับได้ไว้ไหนครับ ย่างดีครับย่างงามครับตัวนี้ ยืนเบิดงามนะปันยังครับ ไปสนใจก็โทรมาเบอร์ในนี้ได้ครับ ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสองสี่หกหนึ่งสี่เก้า ครับ เดี๋ยวถิ่มเบอร์ในใต้คลิปไว้ให้ครับ